อันนี้จุดลงทะเบียนนะคะ วันนี้จะเป็นวันรับบัณฑิตน้อยนะคะ อันนี้บรรยากาศก่อนรับ
ลองทำไมกันวะเนี่ย
ถึงแม่ด้วย
อย่าอ้าปาก ดูนี่
อันนี้บรรยากาศก่อนรับบัณฑิตน้อยนะคะ
พี่หมวยเข้าใหม่ไหมให้ทีถ่ายรอบ เข้าใหม่รอบ
เด็กหญิงพัฒนรัตน์ แซ่ลิ้ม เด็กหญิงพิชชานันท์ เพิงพุทธ เด็กหญิงกัญญาพัฒน์ มาท้วม เด็กหญิงณัฐรี ประสิทธิ์ เด็กหญิงศิรประภา บัวรอด เด็กหญิงนภัสวรรณ แก้วบุษา เด็กหญิงกัลยา เด็กชายณัฐวัฒน์ หัตถโกศล
มาทางนี้ที่พี่สาวเลาะไปนั่นได้ไงลูก นั่นแหละให้เดินอ้อมนี่
เด็กชายเอกภพ อุทัยเก่า
ทำให้สวยนะ นี่มานี่ลูกมาตรงนี้
เด็กชายวรวุฒิ ปัตตัง
เก่งมากเอาหน้าอย่างเรา เติ้ลนั่งเอามือวางหัวเข่า
เด็กชายชนวงศ์บุญสม เด็กชายนนทิวัฒน์วรรณภาค เด็กชายกิติพงษ์พุ่มโพ
ไปด้านนู้น ไปแถวนู้นเลย ลุก เอาลุก เวลา
เด็กชายธนวุฒิรัตนสูตร เด็กชายประภาวินเรืองเมือง เด็กชายสิริณัฐเดชบุญ เด็กหญิงวิรินดามาลี เด็กหญิงอารินลดาทองสวน เด็กหญิงชนัญชิดาชีวา เด็กหญิงฐิติรัตน์ เสลารัตน์ เด็กหญิงวิชยพร คำฉัตร เด็กหญิงธนพัชรพร อัมพาราม เด็กหญิงศศิพิมล สุวรรณโอสถ เด็กชายพนิชพล บางทราย เด็กชายนนทการ หุยขุนทด เด็กชายวีรวัฒน์ ประสบเนตร เด็กชายจิรายุส สงวนเผ่า เด็กชายฐิติวัฒน์ ทองโส เด็กหญิงปวินธิดา นินเนตร เด็กชายภูมิพิพัฒน์ไผ่บง
ไข่บงแล้วลูกไข่บงเก่งนะ พ่อจำไว้นะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กชายเทพทัศน์สิงห์กลม เด็กชายชยพลสถานชัย เด็กชายภูมิพิพัฒน์สิมากร เด็กหญิงกัญญพัฒน์สิทธิกานา เด็กชายธนพัฒน์กันทาจันทร์ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญท่านประธานนะคะ กล่าวโอวาทให้กับเด็กๆค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเขาบางแกรก คณะครู ผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็บัณฑิตน้อยที่ผ่านหลักสูตรวันนี้ทุกท่านนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีมอบบัณฑิตน้อย ให้กับผู้ที่จบ หลักสูตร ของโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กเทศบาลตำบลเขาบางแกรกในวันนี้นะครับ เทศบาลตำบลเขาบางแกรกได้ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะเทศบาลตำบลเขาบางแกรก ท้องถิ่นทุกที่ที่มีความพร้อม ในการจัดการศูนย์เด็กเล็กเทศบาลตำบลเขาบางแกรกเป็นหนึ่ง ที่มีความพร้อมในการจัดการศูนย์เด็กเล็กเดี๋ยวนี้เราเหลืออยู่2ศูนย์ ปีที่แล้วเรามี3ศูนย์ปีนี้เหลือ2ศูนย์เพราะ อีกศูนย์หนึ่งเด็กไม่พอ สังเกตได้นะครับจาก2ศูนย์เนี่ยปีนี้จบแค่40กว่าท่าน เพราะอะไรเด็กเกิดน้อยหรือยังไงอันนี้ไม่ทราบนะครับ แต่ท้องถิ่นทุกที่มีความพร้อมโดยเฉพาะเขาบางแกรกผมได้เน้นนโยบายมอบให้กับทางผอ.กองการศึกษาผอ.ศูนย์โดยเฉพาะครู ประการแรกคือเน้นเรื่องความปลอดภัย ลูกหลานทุกท่านทุกคนที่มาฝากไว้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและศูนย์ป่าเราผมบอกคุณครูเลยว่าเน้นเรื่องความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นนอกห้องเรียนในห้องเรียนหรือแม้กระทั่งสนามเด็กเล่นที่เด็กอยู่เราต้องดูแลให้ทั่วถึงอย่าให้เกิดอันตรายกับเด็กๆเป็นอันขาด นี่เน้นเป็นอันดับแรก อันดับสองเรื่องโภชนาการ เรื่องนมเรื่องอาหารกลางวันเป็นข่าวอยู่บ่อยมาก นมบูดอาหารไม่ดีอาหารไม่ครบอาหารน้อย ท้องถิ่นกินเงินอีกแล้วผมเรียนตรงๆเลยนะครับว่าพวกนี้ผมเน้นมาโดยตลอด ว่าไม่อยากให้เกิดข่าวพวกนี้ออกจากศูนย์ของพวกเราจากตำบลเรา ให้เต็มที่ให้เต็มที่แม้กระทั่งนม นมนี่เหลือก็ให้เด็กนักเรียนเอากลับไป นะครับและเรื่องสุดท้ายก็เรื่องการ ให้ความรู้ ให้ประสบการณ์เท่าที่เด็กจะรับได้เพื่อไปต่อสู้ในชั้นประถม ในชั้นที่สูงขึ้นต่อไป แต่ผมเชื่อได้ว่าเด็กที่มาเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ย อย่างแรกที่เด็กมีประสบการณ์ก็คือมีพวกมีหมู่ที่เขาเล่นกันอยู่เนี่ย ถ้าอยู่กับพวกเราอยู่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่อยู่บ้าน ก็จะได้เพื่อนอยู่แค่นั้นแหละ อันนี้มาเท่ากับเข้ากับสังคมมีประสบการณ์ มีพวกมีหมู่ พร้อมที่จะพากันไปเรียนโรงเรียนชั้นประถม อาจจะเป็นโรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งนา ถ้าโตไปก็จะเป็นเพื่อนกันกระทั่งยาวถึงป.6 นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็น สิ่งที่น่าชื่นชมและก็ยินดีกับบัณฑิตน้อยทุกท่านนะครับ ที่ได้จบจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของศูนย์เทศบาลตำบลเขาบางแก่ทั้งสองศูนย์นะครับ ก็ขอให้บัณฑิตน้อยทุกคนนะครับ ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จาก ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลตำบลเขาบางแก่เพื่อไปต่อสู้กับอุปสรรคในภายภาคหน้า และหวังอย่างยิ่งว่า เด็กทุกคนนั้นจะมีความรู้ มีสังคมที่ดี มีความเฉลียวฉลาดในการที่จะเป็นเด็กดีในภายภาคหน้าต่อไปนะครับ ท้ายนี้ผมก็ขออำนวยพรให้กับผู้ที่ผ่านหลักสูตร เตรียมความพร้อมในระดับก่อนวัยเรียน และผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีความสุขกายสุขใจ แค่สุขใจนี่ผมอยากให้สุขใจทุกคนก็พอ เพราะว่าอุปสรรคตอนนี้เยอะเหลือเกิน ขอให้พวกเรานั้นผ่านโควิดไปด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้นะครับ ขอให้ใส่แมส 100% ผมเป็นห่วงมาก จริงๆวันนี้ถ้าช้าสักอาทิตย์หนึ่งผมคงไม่ให้จัดหรอก เพราะว่าช่วงนี้ระบาดไปทั่วเลย เรียนว่าไปนครสวรรค์ไปชัยนาทก็เริ่มกักตัวกันแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจาก โรคร้ายต่างๆ และมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะก่อนที่จะถ่ายรูปหมู่นะคะ เดี๋ยวขอทำความเข้าใจกับผู้ปกครองว่า เดี๋ยวพอเราเสร็จจากการถ่ายรูปหน้าเวทีแล้วนะคะ ก็ถ้าผู้ปกครองท่านใดที่จะไปถ่ายรูปเพิ่มเติมที่ศูนย์ก็ให้ถ่ายตามอัธยาศัย แต่ท้ายสุดแล้วก็ให้นำชุดคุยนะคะ ไปที่ห้องครูประจำชั้นเพื่อแลกกับใบวุฒิบัตรนะคะ แล้วก็เด็กที่มารับวุฒิบัตรวันนี้แล้วไม่มาโรงเรียนแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปขอเชิญเด็กๆมาถ่ายรูปกับท่านประธานในพิธีค่ะ รอแป๊บรอแป๊บนะคะ ส่วนรูปนะคะ รูปพร้อมกรอบรูปน่าจะได้หลังสงกรานต์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจ้งไปอีกทีหนึ่ง มาหาคุณครูมาหาคุณครู มาหาคุณครูค่ะ แล้วหันหน้าไปทางครูปา ยืนอย่างนี้ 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 เพลงอยู่ข้างหน้า อาจจะแถว ขอ แถวหน้านั่งคุกเข่า นั่งชันเข่าค่ะช่วยจัดเด็กนั่งชันเข่าค่ะ นั่งชัน
ไม่นั่งเนี่ยนั่งได้ นี่นั่งได้นะ เออได้พอดีเลยเนี่ย ขึ้นมานั่งดิลูก